หน้าต่างบานที่สาม ในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขาเหนือเชียงราย มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวริมแม่น้ำสายเล็กๆ ตัวบ้านมีหน้าต่างทั้งหมด 9 บาน แต่มีอยู่บานหนึ่งที่เจ้าของบ้านทุกรุ่นต้องตอกไม้กางเขนไว้ตลอด หน้าต่างบานที่สามทางฝั่งทิศตะวันตก เจ้าของบ้านคนล่าสุดชื่อปูนา เป็นหญิงสาววัย 20 กลางๆ ที่เพิ่งกลับจากกรุงเทพ หลังพ่อเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจ เธอไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เคยกลัวอะไร เพราะคิดว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ในคืนแรกที่กลับมาอยู่บ้าน เธอได้ยินเสียงคนเคาะเบาๆ ที่หน้าต่าง กึก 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 ทุกครั้งที่เธอเดินไปดูก็ไม่มีใคร หน้าต่างทุกบานถูกปิดสนิท ยกเว้นบานที่สามที่มีไม้กางเขนผุพังปิดไว้ครึ่งเดียว เธอหงุดหงิดเลยถอดไม้กางเขนออกหมด เปิดหน้าต่างกว้างเพื่อให้อากาศถ่ายเท เช้าวันถัดมา ปูนาเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ เห็นผู้หญิงเปลือยกายผิวซีด ยืนอยู่ข้างเตียง จ้องหน้าด้วยดวงตาเบิกโพลง ก่อนจะชี้ไปทางหน้าต่างบานนั้น แล้วพูดเพียงประโยคเดียวซ้ำๆ ว่า อย่าปล่อยฉันออกมา เธอตื่นขึ้นทุกครั้ง พร้อมเสียงเคาะสามครั้งจากหน้าต่างบานที่สาม คืนที่สาม ปูนาตัดสินใจไม่หลับ และนั่งเฝ้าหน้าต่างนั้นด้วยกล้องถ่ายรูปพร้อมแฟลช ตั้งใจจะจับภาพสิ่งที่มาก่อกวน เธอหลับไปช่วงตี 3 และตื่นขึ้นอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงดัง แกรก เหมือนบางอย่างเปิดหน้าต่างออกจากข้างใน แฟลชลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ภาพถ่ายปรากฏขึ้นในกล้องทันที เป็นภาพผู้หญิงในฝัน ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝุ่น แต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือ เธอไม่ได้อยู่ข้างนอกหน้าต่าง เธออยู่ในห้อง อยู่ด้านหลังของปูนา หลังจากนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นทุกคืน รอยเท้าเปียกน้ำโคลนบนพื้นไม้ กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมากับลมยามค่ำคืน และเงาผู้หญิงที่ปรากฏตามกระจกทุกบานในบ้าน เมื่อปูนาไปถามพระอาจารย์ท่านหนึ่งในหมู่บ้าน ท่านส่ายหน้าและเล่าความจริงว่า เจ้าของบ้านรุ่นแรกฆ่าภรรยา แล้วโยนศพเธอลงแม่น้ำ ศพนั้นลอยกลับมาทุกคืน จนเขาต้องเอากระดูกไปฝังไว้ใต้หน้าต่างบานนั้น แล้วใช้ไม้กางเขนสะกดวิญญาณเอาไว้ ไม่ให้มันปีนขึ้นมาได้ ตอนนี้หน้าต่างถูกเปิดแล้ว ไม้กางเขนก็หายไป และเสียงเคาะนั้นก็ไม่ใช่คำขอให้เปิดอีกต่อไป แต่มันคือเสียงเตือนว่าเธอกำลังจะเข้ามาอีกครั้ง